สวัสดีค่ะ การจะมาเที่ยววังศิลาแลงนะคะ สามารถเดินมาจากฟาร์มเห็ดได้นะคะ แต่จะแอบไกลเนาะ เอาจริงๆเราว่าขับรถมาจอดตรงสะพานตรงฝาย แล้วก็เดินขึ้นมาได้ประมาณ100 เมตรนะคะ ดีกว่า
อ๋อเนี่ย
ไม่เหนื่อยมากนะคะ ทางเดินเข้าไปที่วังศิลาแลงก็จะรกๆหน่อยนะคะ ทางก็จะแคบแล้วก็ต้นไม้เยอะมาก
เฮ้ย
เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ มันก็จะรกจริงๆ เนี่ย ตอนนี้ก็มีต้นไม้มาขวาง คงยังไม่มีใครมาเก็บ เราก็ต้องข้ามกันมานะคะ ทางลงก็แอบลื่นนะคะ ก็เลยต้องปิดคลิปไปไว้เท่านั้นนะคะ สวยอยู่นะคะ น่ามาเที่ยวค่ะ เพราะว่าเดินจากปากทางมาไม่ไกลเลยประมาณ100 เมตรนะคะ จริงๆอยากนั่งนานกว่านี้แต่ว่ามากัน2คนกับแฟนก็แอบเปี่ยวอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาก็หาเพื่อนมาด้วยดีกว่าเนาะ อย่ามาคนเดียวนะคะ นี่น้ำค่อนข้างแรงนะคะ
จะลงเหรอ นี่ทำไมไม่ไป
อันนี้แฟนเราอยากตรวจสอบความลึก
อยากเหนือน้ำ
ขอแหย่เท้าลงไปนิดนึง สรุปก็ได้แค่แหย่นะคะ
เย็นไหม จากร้านเห็ดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้น จริงๆก็เดินมาได้ แต่ว่าถ้ามีรถเอารถมาดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ นี่ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ จะมาจอดตรงนี้นะคะ รถจะต้องข้ามสะพานไม้มานะคะ เขาไม่ให้รถใหญ่ นี่ตามนี้ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปแล้วจ้า